ขายเรทไหนพี่ ถ้าข้าวขายกันที่สามจุดห้ามั้ง
ขาดประมาณสามแสนพี่พี่โน้ต หมดแล้ว
ได้เงินเท่าไหร่ เหลือเงินเท่าไหร่กัด
เหลือเจ็ดแล้วจะสิบเดี๋ยวผมขายของของไอเนี่ยมี
ไม่ต้องเอามามา มาเลยมาคืนเลย ไม่เป็นไรถือว่าขาดทุนไปสอง เอ็ม สาม ไปซีเรียสสิบห้าบาทพี่จกพี่จกเองไปแล้ว อ่าโอเค เอาเงินครับท่านเทชิซุกุโอ้ชิซุกุได้กำไรสอง เอ็ม สองว่ะ
เหมือนว่าเป็นการผัดกันเหมือนคราวที่แล้วพี่
อ่า เอาเงิน เอาเงินมารวมชิซุกุไหนเงิน ชิซุกุขอเนี่ยสองหมื่นครับสุลต่านชิ